คือหลายแถวน้ำก็น่าจะได้หรือยังบ่มีอยู่ ฝนตกดีแต่ว่าน้ำมัน มีบ่หลายคือนาเพิ่นได้เพื่อนๆ ที่ใดละคนงานอยู่ใส่ละคนงานนั่นโพ โอ้ยตกกาตาเก้าคือเฮาแท้เนาะมันลกยากคือหลายแถวน้ำก็น่าจะได้หรือยังบ่มีอยู่ ฝนตกดีแต่ว่าน้ำมัน มีบ่หลายคือนาเพิ่นได้เพื่อนๆ มาถอนกล้า เบิกเอาจะไหลจะไหวไหมวันนี้ไหวไม่ไหวก็ต้องสู้เนาะเพื่อนๆเนาะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ คือเก่าจะเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งตอกเบิ่งตอก โอ้ยนายผู้บ่าวเฒ่าแถวนี้หลายทีดิ อันนี้พอบ่มักผู้บ่าวอันรุ่นน้องเนาะมักผู้บ่าวเฒ่าไปจังสัน บ่ ป้าเดี๋ยวสิดำเลี้ยวละบาดเท่านี้โอ้ยโลกเบิดนี่ สิได้กินข้าวใหม่บ่เนาะคุณยายไลเนี่ยเนาะ คุณยายไลจะไหวไหมเนาะวันนี้สู้ๆเด้อยายไล คุณยายไลขอสร้างรายได้ด้วยเด้อเพื่อนๆมาถอนกล้าจากเพื่อนๆ คุณยายไลมา บ่ให้เพื่อนหยาบบ่เพื่อนเอาน้องเอา
วางแผนอนาคตเนาะ
ตาได้ละบาทนี่ ตกแต่ตาเก้าปานเฮาเนาะ
50 มัด
ปักงาคือหลายแถวน้ำก็น่าจะได้หรือยังบ่มีอยู่ ฝนตกดีแต่ว่าน้ำมัน มีบ่หลายคือนาเพิ่นได้เพื่อนๆ บ่ ป้าเดี๋ยวสิดำเลี้ยวละบาดเท่านี้ถอนกล้า เบิกเอาจะไหลจะไหวไหมวันนี้ไหวไม่ไหวก็ต้องสู้เนาะเพื่อนๆเนาะ บ่ให้เพื่อนหยาบบ่เพื่อนเอาน้องเอา
วางแผนอนาคตเนาะ
ตาได้ละบาทนี่ ตกแต่ตาเก้าปานเฮาเนาะ
50 มัด
คุณยายไลขอสร้างรายได้ด้วยเด้อเพื่อนๆมาถอนกล้าจากเพื่อนๆ คุณยายไลมาโทษบ่เนาะ พูนผู้บ่าวลกกล้าท่าละผู้ โอ้ยโพดโพโมมักแตง คุณยายไลขอสร้างรายได้ด้วยเด้อเพื่อนๆมาถอนกล้าจากเพื่อนๆ คุณยายไลมา สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ คือเก่าจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งตอก เบิ่งตอก ปะโทบ่นอ พู้นผู้บ่าว ผู้บ่าวหลกกล้าท่าละผู้ โอ้ย โพดโพโมหมากแตง คุณยายไลมาถอนกล้าคือเก่าเด้อย่างคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ย่างคือเก่าเด้อ พุ้นนะ เครื่องมือเพิ่นเตรียมให้ โอ้ หลกง่ายบ่หั่น หลกยากบ่ โอ้ย เราจะได้มาอันดำได้บัดนี้เพื่อนๆ เบิ่งในน้ำ ป๊าด น้ำนาเขาเจ้า บ่ ป๊าด ได้สิดำแล้วละบาดเท่านี้ โอ้ย หลกเบิดนี่ สิได้กินข้าวใหม่บ่น้อ คุณยายไลเนี่ยเนาะ จังบ่ถือลงมา พัดพัด บ่ ป๊าด ได้สิดำแล้วละบาดเท่านี้ คุณยายไลมาถอนกล้าคือเก่าเด้อย่างคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ย่างคือเก่าเด้อ พุ้นนะ เครื่องมือเพิ่นเตรียมให้ โอ้ ถอนกล้า โอ้ เบิ่งเอา จะไหล จะไหวไหมวันนี้ ไหวไม่ไหวก็ต้องสู้เนาะเพื่อนๆ เนาะ คุณยายไลมาถอนกล้าคือเก่าเด้อย่างคือเก่าค่ะเพื่อนๆ ย่างคือเก่าเด้อ พุ้นนะ เครื่องมือเพิ่นเตรียมให้ โอ้ย หลกเบิดนี่ สิได้กินข้าวใหม่บ่น้อ คุณยายไลเนี่ยเนาะ
แล้วเกลือเอามาเอานี่
อีเวอันน้องเขาไปละบ่ไปละพะวะ ฟันละฮะ โอ้ย หลกเบิดนี่ สิได้กินข้าวใหม่บ่น้อ คุณยายไลเนี่ยเนาะ เอ้า หมายคนทำงานเนาะ
ไลฟ์สดหาผู้บ่าวบ่
หาผู้บ่าวกันนี่เด้ ผู้บ่าว <laughs> โอ้ย นายผู้บ่าวเฒ่าแถวนี้หลายแท้ดิ อันนี้พอบ่มักผู้บ่าวอันรุ่นน้องเนาะ มักผู้บ่าวเฒ่าไปจังซั่น หลกง่ายบ่หั่น หลกยากบ่ โอ้ย คุณยายไลจะไหวไหมเนาะวันนี้ สู้ๆ เด้อยายไล
แล้วเกลือเอามาเอานี่
อีเวอันน้องเขาไปละบ่ไปละพะวะ ฟันละฮะ สู้ๆ เด้อคุณยายไลเอ้ย ถอนกล้า ถอนกล้า วันนี้มาถอนกล้า โอ้ย หลกเบิดนี่ สิได้กินข้าวใหม่บ่เนาะ คุณยายไลเนี่ยเนาะ หลกง่ายบ่หั่น หลกยากบ่ โอ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ คือเก่าจ้ะเพื่อนๆ <laughs> เบิ่งตอก เบิ่งตอก ผู้ใดว่างนะมาถอนกล้าช่วยยายไลหน่อยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายไลขอสร้างรายได้อีกเด้อค่ะเด้อ ป้า ถอนกล้า เอ้า ห่วย คนทำงานเนาะ หาผู้บ่าวกันนี่เด้ ผู้บ่าว <laughs> คุณยายไลขอสร้างรายได้ด้วยเด้อเพื่อนๆ มาถอนกล้าจ้ะเพื่อนๆ คุณยายไลมา บ่แม่นเพื่อนหยาบบ่เพื่อน โอ้น้อง เอ้า
วางแผนอนาคตเนาะ
ตาได้ละบาดนี่ ตกแต่ตาเก้าปานเฮาเนาะ
50 มัด
เอ้า ห่วย คนทำงานเนาะ หาผู้บ่าวกันนี่เด้ ผู้บ่าว บ่แม่นเพื่อนหยาบบ่เพื่อน โอ้น้อง เอ้า
วางแผนอนาคตเนาะ
ตาได้ละบาดนี่ ตกแต่ตาเก้าปานเฮาเนาะ
50 มัด
เอ้า ห่วย คนทำงานเนาะ หาผู้บ่าวกันนี่เด้ ผู้บ่าว <laughs> ที่ใดละคนงาน อยู่ไสละคนงานนั่นโพะ โอ้ย ตกกล้าตาเก้าคือเฮาแท้เนาะ มันหลกยากปะโทบ่เนาะ พู้นผู้บ่าว ผู้บ่าวหลกกล้าท่าละผู้ โอ้ย โพดโพโมหมักแตง ที่ใดละคนงาน อยู่ไสละคนงานนั่นโพะ โอ้ย ตกกล้าตาเก้าคือเฮาแท้เนาะ มันหลกยาก โอ้ย หลกเบิดนี่ สิได้กินข้าวใหม่บ่เนาะ คุณยายไลเนี่ยเนาะ มาถอนกล้า โอ้ เบิกเอา จะไหล จะไหวไหมวันนี้ ไหวไม่ไหวก็ต้องสู้เนาะเพื่อนๆ เนาะ โอ้ย นายผู้บ่าวเฒ่าแถวนี้หลายทีดิ อันนี้พอบ่มักผู้บ่าวอันรุ่นน้องเนาะ มักผู้บ่าวเฒ่าไปจังซั่น บ่ ป๊าด ได้สิดำแล้วละบาดเท่านี้ ผู้ใดว่างนะมาถอนกล้าช่วยยายไลหน่อยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ยายไลขอสร้างรายได้อีกเด้อค่ะเด้อ ป๊าด ถอนกล้า คุณยายไลจะไหวไหมเนาะวันนี้ สู้ๆเด้อยายไล โอ้ยนายผู้บ่าวเฒ่าแถวนี้หลายทีดิ อันนี้พอบ่มักผู้บ่าวอันรุ่นน้องเนาะมักผู้บ่าวเฒ่าไปจังสัน แพงเขาตอก พี่เดตอกพี่เดพี่ มาเอาได้ไหมเอา คุณยายไลจะไหวไหมเนาะวันนี้ สู้ๆเด้อยายไล เอาไปทางไหนเดี๋ยวนี้ เบิ่งบรรยากาศเพื่อนๆบนทุ่งนายังพันดำมาทุ คุณยายไลจะไหวไหมเนาะวันนี้ สู้ๆเด้อยายไล เอา